สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านแฟนคลับ Zyo Books ทุกคนนะฮะ วันนี้ก็มีคลิปเกี่ยวกับการเทรดมาเล่าสู่ฟังอีกเช่นเคยนะฮะ เป็นคลิปที่ได้แรงบันดาลใจมาจากทวีตพี่มาร์กนะฮะ แกบอกว่าที่แกก็ตอบคำถามนะมีท่านหนึ่งที่ น่าจะเป็นทางเอเชียแล้วเนี่ยนะชื่อแบบนี้นะฮะ เขาก็ถามเกี่ยวกับว่าเรื่องราวของ Setup นะครับ Setup เนี่ย มันมีความ จำเป็นมากแค่ไหนและมันสำคัญแค่ไหนนะเมื่อเทียบกับเรื่องราวของ Discipline วินัยครับเรื่องราวของ Money Management นะฮะ อะไรที่ทำให้พี่มาร์กเนี่ยเขาแบบเป็นนักเทรดที่ ยอดเยี่ยมขนาดนี้นะประมาณนี้เนาะ พี่มาร์กแกก็ตอบว่าจริงๆแล้วนั้น ถ้าปราศจาก position sizing ที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ risk management ที่เหมาะสมนั้น มันก็ไม่มีกลยุทธ์ไหนที่จะ สามารถ ทำเงินได้อย่างสม่ำเสมอและระยะยาวได้นะฮะเนี่ย นี่เป็นสิ่งที่ ผมว่ามันมีความสอดคล้องกันและน่าเอามาเล่าสู่กันฟังนะฮะ โดย setup ที่ เราเข้าใจกันมันก็คือเรื่องราวของจุดซื้อนะฮะ จุดซื้อเขาเรียกหน้าเทรดใช่ไหมหน้าเทรด จุดซื้อ โดยปกติถ้าเป็นแฟนคลับ ของเซลก็จะ เน้นตรงที่ price pattern นะ price pattern ต่างๆนานานะครับ ผมไม่เคยเป็นนะผมในช่วงแรกนี่ ผมสนใจแต่ว่า setup ที่มันจะแม่นยำที่สุดครับ ไม่แพ้เลยผมวนเวียนอยู่กับความเชื่อนี้ ประมาณ3ปีนะ3ปี4ปีนะ คือมนุษย์เรานะถ้ามีความเชื่อเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ย กว่าจะเปลี่ยนได้มันยากมากเลยนะแม้ว่า จะมีคนบอกว่าเรื่องนี้มันไม่สำคัญเลยนะผมก็ไม่เชื่อนะเพราะว่าตอนนั้นเรายังไม่เคยเจอของจริงไง เราคิดว่ามันต้องมีแหละมันต้องมี แนวทางซื้อหุ้นสักอย่างแหละการคัดหุ้นสักอย่างที่มันเทพสุดๆแล้วเราจะไม่แพ้เลยเนี่ยผมเชื่อ จนกระทั่ง ประมาณว่า ลองใช้ตามแล้ว ลอง เทรดตามลองค้นหาแล้วก็ไม่ work ทีว่ะ ไม่ work ที จนกระทั่งนี่แหละ ต้องให้คุณูปการหนังสือของ N6 เขานะครับ ตั้งแต่ Market Wizard นะฮะ ตั้งแต่ งานของ Momentum Master หนังสือพี่มาร์กเองก็เช่นกันนะครับ แต่ก่อนก็เรียกว่าคิดและเทรดอย่างแชมเปี้ยนใช่ไหม แต่ก่อนนะ คัดไม่ใช่สิ ชื่ออะไรจะไม่ได้แล้วครับก็เป็นของพี่มาร์กแหละ2เล่มแล้วก็ Momentum Master นะฮะ มันทำให้ ผมเริ่มเปลี่ยนครับเริ่มเปลี่ยนความเชื่อที่ว่าจริงๆอ่ะ เราไม่จำเป็นจะต้องหาจุดเข้าซื้อที่มันแม่นยำที่สุดเลยก็ได้นี่หว่าเพราะว่าจริงๆเอ้ย คนที่เขาสำเร็จมา ระดับ Market Wizard ไม่มีใครที่มีจุดซื้อแม่นยำเลยนะ แต่ละคนก็ล้วนแต่บอกว่าเขาแม่นยำเพียงแค่ครึ่งเดียวเองอย่างปู่โอนิวเนี่ยที่เราเคยศรัทธาแต่แรกว่าแก สามารถคัดหุ้นได้CANSLIM แล้วก็ได้หุ้น กำไรก้อนใหญ่ใช่ไหม ก็เห็นมีบ้านเราเอามาประยุกต์ใช้แล้วก็ร่ำรวยกันหลายคนนะครับ เซียนหุ้นหลายคน เราก็หลงคิดไว้ว่าเนี่ย ถ้าเทรดแบบคืออีกอย่างเราก็ดูหนังสือแกเนาะหนังสือแกที่ สื่อคัดหุ้นชั้นยอดที่ชั้นเยี่ยมอะCANSLIM อะเนาะแกก็ชี้จุดเข้าซื้อได้แบบที่เอากราฟในอดีตเข้ามาชี้นะแบบเนี่ย ซื้อตรงนี้ขายตรงนี้แบบโหมันดูแบบโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าแม่นยำหมดเลย เราก็เชื่อว่าเอ้ยมันใช่เว้ย มันต้องเป็นระบบที่มันสุดยอดจริง แต่ พอเราไปเทรดจริงเราเจอความผิดพลาด แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ work แล้วก็หนีไปอย่างเช่น เทรด breakout แล้วเจอ false breakout ก็ เริ่มรู้สึกว่ามันไม่แม่นและไม่ค่อยไว้ใจแล้วก็ย้ายไปใช้ แบบอื่นไปเรื่อย เทรดด้วย MACD MACD ตัดกันขึ้นอ้าวก็ไม่ใช่ Golden Cross ที่ว่าเนี่ยมัน เราลองดูลองใช้ลองเปิดกราฟเก่าๆเนี่ย Golden Cross จุดเริ่มต้นของขาขึ้นรอบใหญ่เนี่ยก็ซื้อตาม <laughs> ก็ไม่ใช่อีกนะ กลายเป็นว่า ผมไปโฟกัสที่ตรงนั้น อย่างแบบใช้เวลาโฟกัส นานเกินไปครับจนกระทั่ง ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหัวใจสำคัญของมัน ไม่ใช่แค่นั้นไม่ใช่แค่ setup ครับไม่ใช่จุดซื้อเลยแต่มันเป็นอยู่ที่เรื่องราวของนะฮะ Risk Management แล้วก็ Position sizing ฮะ <coughs> ซึ่งเรื่องนี้ ผมว่า เราจะเข้าใจว่ามันสำคัญได้ก็ต่อเมื่อเรา เปลี่ยนความเชื่อได้ครับ ความเชื่อ จะถูกเปลี่ยนก็ต่อเมื่อว่าคุณลงสนามมากพอ สำหรับผมเองนะคุณลงสนามมากพอเจอเกมมากพอแล้วคุณก็อ่านมากพอ คุณไม่ได้อ่านเพียงแค่เรื่องราวคนสำเร็จ ที่เป็นด้านสวยงามเดียวนะแต่เราไปอ่านด้านของความล้มเหลวความผิดพลาดและความจริงการเทรด แต่ก่อนเนี่ยช่วงปีแรกนะถ้าใครมาบอกว่าเนี่ยเขาเทรดแม่นยำมีแค่ครึ่งเดียวเนี่ยผมเดินหนีนะผมแบบไม่เชื่อผมไม่ศรัทธาเพราะว่ามันกระจอกว่ะครึ่งเดียวอย่างเงี้ย ทำไมเขาบอกว่าเนี่ย เขาเทรดชนะครึ่งเดียวแต่ว่าเขามี reward เป็น2เท่า3เท่าของ risk เนี่ยไม่สนใจนะว่าเนี่ยตอนนั้นความเชื่อเราเป็นไงเราคิดได้ว่าเนี่ย ถ้าอยากจะรวยนะเชื่อนะว่าอยากจะรวยเนี่ยจากการเทรดต้อง จุดซื้อแม่นยำและขายได้กำไรระดับเด้ง10เด้ง อย่างนั้นเลยนะความเชื่อตอนนั้นมันฝังหัวมาก เนี่ยไอ้ช่วงเนี้ย มันทำให้ ผมประสบ อุบัติภัยร้ายแรงมากในการเทรดก็คือ ว่าโหซื้อด้วยเงินมากเกินไปใช่ไหมกลัวรวยช้าเนี่ยเชื่อมั่นในหุ้นมากเนี่ยเพราะว่าสมัยนี้อดีตเคยเป็นเนี่ยผมเคยซื้อหุ้นอย่างไรนะไซแมท ไซแมทเนี่ย มันจะมีเนี่ยโครงสร้างธุรกิจมันจะทำ บรอดแบนด์เว้ยมันคล้ายกับ 3BB กับแจ๊สที่มันเคยวิ่งระดับ หลายสิบเด้งเลยเนี่ยต้องซื้อต้องจัดหนักเชื่อเนี่ยนะฮะปรากฏว่านะครับ สู้ไม่ได้ครับตอนนั้นหลายปี30 ปีที่แล้วนะ 3-4 ปีที่แล้วนะสู้ไม่ได้ก็เจ๊งบ้งเลยผมขาดทุนหนัก หนักมากเลยนะฮะ หุ้น turnaround เนี่ยผมก็อ่านหนังสือเนี่ยหุ้นแบบประเภทนี้แหละที่มันวิ่งระดับเนี่ย10เด้ง คนรุ่นพี่เรารวยมหาศาลแล้วก็ซื้อตามก็เนี่ยกลายเป็นว่าอะไรครับซื้อไปแล้ว มันลงเว้ย มันไม่ยอมไปต่อมันลงผมก็ซื้อถัวไปเลยครับถัวจนกระทั่ง ถึงจุดหนึ่งแล้ว ข่าวร้ายออก ก็ถอดใจขายทิ้งครับเนี่ยฮะ กลายเป็นว่า ขาดทุนเพราะว่าเนี่ยเชื่อมั่นในจุดซื้อ เชื่อมั่นใน setup มากเกินไปครับขาดทุนหนักเลยครับนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงตอนนั้นแหละตอนนี้ผมขาดทุนหนักนั่นแหละมันทำให้ผม เริ่ม รู้ตัวเองครับว่าจริงๆการเทรด ที่ ให้เราอยู่รอดระยะยาวได้นั้นแต่โชคดีนะที่ผมเสียหายคือเงินทุนไม่หมดนะมันก็ ยังพอเหลืออยู่บ้างนะ ทำให้พอถูไถเรียนรู้ต่อมาแล้วก็ พยายามที่จะเอาคืนมาได้บ้างนะ จึงเข้าใจว่าจริงว่ะ Risk Management สำคัญเว้ยต้องมีประกอบกับเรื่องราวของ Setup จุดเข้าซื้อโอเคละหุ้นตัวนี้มันมีคนบอกว่ามันดีจริงแล้วก็จุดซื้อเนี่ย มันเป็นระดับเรียกว่า golden cross จริงๆอ่ะ แต่มันก็ไม่ได้แม่นเสมอไปนะ เพราะว่าความจริงมันมีตัวหลอกให้เราต้องตัดขาดทุนให้เราขาดทุน ครึ่งต่อครึ่งเลยนะนี่เป็นเรื่องปกตินะนั้นเนี่ย ในตอนแรกที่มีคนบอกว่าเขาแม่นยำเพียงแค่ครึ่งเดียวนั่นเป็นความจริงนะครับเป็นความจริงเป็นความซื่อสัตย์เขาที่บอกเราแต่ว่าเรามีความคาดหวังสูงเกินไปเอง ตอนเนี้ย ผมเริ่มมีความศรัทธานะคนที่บอกว่าเขาแม่นยำเพียงแค่ครึ่งเดียวแต่ว่าเขารวยได้เนี่ยผมก็ศรัทธาเลยบางคนว่าแม่นยำระดับ 30-40% แต่รวยได้ผมยิ่งศรัทธาแล้วทำไงวะอยากเรียนรู้ อยากรู้วิธีการครับยังไงเนี่ย และเขาจะบอกเราว่าเสมอว่าจริงๆอันนั้นน่ะ ที่เขาแม่นยำเพียงแค่ครึ่งเดียวหรือไม่ถึงครึ่งที่เขารวยได้เพราะอะไร เขามีการเนี่ย risk management ที่ดีฮะแล้วก็มี position sizing ที่ดีด้วย อีกอย่างคือต้องมี reward management ที่ดีด้วยนะฮะต้องสอดคล้องกันนะครับ พอเราได้รับไอเดียนี้แล้วเราไป work ดูตามนะ ปรากฏว่ามันจริงว่ะมันจริงอย่างที่พี่มาร์คบอกเลยว่า setup จริงๆมันไม่ใช่เรื่องที่ยิ่งใหญ่เลยมันไม่ใช่ปัจจัยที่ Impact สูงคือจริงๆมันก็เป็นตัวสตาร์ทที่ดีนะเพียงแต่ว่า มันก็ไม่ใช่เป็นอะไรที่แบบจะทำให้เราแบบ ไปได้ไกลตลอดครับใช่ไหมเหมือนกับเรามัน เราปลูกพืชมาแล้วกันปลูกพืชมา มันก็ไม่ได้มีทุกเมล็ดที่เราหว่านมันจะเติบโตใช่ไหมถ้ามันไม่เติบโตแล้วก็ถอนทิ้งไปนะมันไม่ดีก็ถอนทิ้งไปนี่เป็นหลักการเทรดผมว่ามันใช้ได้เสมอนะ การถอนวัชพืชทิ้งหรือพืชที่มันไม่เติบโตทิ้งก็เหมือนกันเลยครับ risk management ใช่ไหม นั่นแหละครับถ้าเราเอาเงิน ถ้าเราแบบมีการใส่ปุ๋ยมีการบำรุงดูแลไอ้ต้นนี่มันที่มันแข็งแรงที่มันดูมีทรงสุดอ่ะมันคืออะไรครับ ก็คือการ reward management แล้วก็มีการ position sizing ที่ดีไง การเทรดอ่ะก็เหมือนกับเป็นชาวสวนนะถ้าเราเอามาประยุกต์ใช้ได้ดีครับนะฮะ นี่เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าพี่มาร์คเขานำเสนอประเด็นนี้เนี่ยผมว่ามันก็ทำให้ได้ไอเดียในการ ทำคลิปออกมาเล่าสู่กันฟังกับแฟนคลับได้ฟังกันนะว่าจริงๆเนี่ย เราอย่าได้ไปแบบอย่าได้ไปใจโฟกัสที่เรื่องราวของ setup หรือจุดซื้อมากเกินไปนะจริงงานผมก็มีจุดอ่อนนะสองเล่มคือผมเน้นจุดซื้ออย่างเดียวเลย จะทำให้หลายๆคนเนี่ย อาจจะไม่ได้กำไรนะน่าจะไม่ได้กำไรแหละแต่มีบางคนเขาก็ได้นะแต่ว่า มันก็ยังไม่เพียงพอนะที่ทำให้สำเร็จได้ผมว่า ถ้าท่านอ่านแล้วต้องควรเอาเรื่องราวของ risk management ไปปรับใช้คู่ด้วยนะแล้วก็เรื่องราวของ position sizing ไปปรับใช้ด้วยเดี๋ยว ผมแน่ใจว่าเล่มที่ 6เนี่ยผมจะมีใส่เรื่องนี้ไปด้วยนะเดี๋ยวจะ ก็จะ ขอเวลาในการเขียนเพิ่มเติมหน่อยครับถ้ามันจบเมื่อไหร่ถ้ามันลงตัวเมื่อไหร่จะเอามาให้ท่านอ่าน แน่นอนครับเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ